สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับวันนี้ก็เรามาดูวิธีการผสมพันธุ์ปลากัดกันนะครับ กับนี้ก็จากหลวงซ่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลวงซ่าจะมาแนะนำให้ดูนะครับว่าการ ส้มปลากัดในขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับครับไปดูกันเลยนะครับ
อ่าครับนี่เกี่ยวว่าผมให้ให้ให้ดูกันคือวันนี้ที่จริงเนี่ยอ่าผมมันอ่าจริงๆไม่ได้ทำ YouTube หรอกวันนี้แต่ว่ามันมาเข้าจังว่าคือปลากัดที่ผมผสมอ่าชุดนีโม นี่คือนีโมชุดที่ว่าราคาดีนะตอนนี้กำลังนิยมในท้องตลาดกำลังข้าวขูผมผสมข้าวขูกำลังรัดกันอยู่พอดีครับคือก็เรียกว่ากำลังรัดตัวผู้กำลังรัดตัวเมียกำลังออกไข่ทั้งหน้าตัวเมียกำลังเก็บไข่อยู่ แล้วก็ อ่าตัวผู้จะก่อวอดเยอะมากเลยครับเนี่ยคือวอดเนี่ยมันจะเอาไข่ตัวเมียไปไว้ใต้วอด ซึ่งผมมัน เจ้าไม้ยันขั้นไว้อย่าให้อ่าอย่าให้ต้นพักจอกันมันเหลือน เผื่อเดี๋ยวถ้าเหลือนเดี๋ยวโคงโคงวอดมันจะเหลือนถึงกับไข่มันจะตก ซึ่งผมจะเอาทุ่งปฏิกกันคลุมบุญใบไม้ไว้กันเผื่อให้เราได้เลเห็นว่าปลาไข่เหลือยัง เราว่ามันจะก่อวอดใต้ทุ่งปฏิกแต่ถ้าว่าเราเอาใบไม้ไปตั้งเราเลยไม่เห็นซึ่งพอเราเควกเลยไข่มันจะแตกตกน้ำตัวผู้ตัวผู้ไม่เก็บ มันทำให้ไข่เสียแต่ถ้าว่าแบบพเนียนคือพอว่าตัวผู้ เอาเก็บไข่ตัวเมียไว้ใต้โวดแล้วก็คือเราได้รู้แล้วแล้วมันกำลังเก็บตัวผู้นะกำลังเก็บเว้นไว้เราเห็นข้างบนไว้นะ อ่าซึ่งกทีนี้พอว่าตัวเมียไข่เสร็จแล้วตัวผู้จะหลายตัวเมียมาอยู่ข้างข้างด้านนี้ครับ มาอยู่ด้านด้านด้านนี้ ซึ่งกานี่ตัวนี้ตัวเมียกำลังจะอีทุกหลายแล้วครับกำลังเริ่มไข่กำลังจะเสร็จแล้วครับเราว่ามันมารัดกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับกูนี่ อ่านี่คือการผสมของไอ้ปลากัดไซนิโม กาพอหลังจากนี้อีกประมาณเพราะว่ามันอีกตัวเมียมันหลายตัวเมียมาอยู่ข้างข้างข้างตู้ด้านสิกนี่แล้วเราก็จับตัวเมียขึ้น แล้วเอาตัวเมียไปคุ้นไว้ในอ่าบ่อพักอีกสิบสิบห้าวันถึงยี่สิบวันเราก็เอาตัวเมียขึ้นมาผสมได้ต่ออีก ซึ่งกาพอหลังจากนี้นับไปเลยครับสามวันก็จะมีลูกปลาออกแล้วครับลูกเล็กๆออกวันแรกถ้าออกก็เราไม่ต้องให้กินเลยครับ คือมันจะมีไข่ติดตัวมาจากในท้องของมันเอง อ่าวันที่สองเราจึงให้กินลูกเลยครับเนี่ยให้กินลูกเลย ให้กินลูกเลยครับ ลูกไหลแดงครับเนี่ย อ่าไหลแดงเล็กๆครับเนี่ยเนี่ยลูกไหลแดง ยศไปเนี่ยยศให้กินลงไปเลย ยศไปปะเนี้ยนี่ผมได้ติดก้อนยศไปปะเนี้ยประมาณยศไปประมาณสักห้า ห้าห้าตัวยศครับอ่าแล้วก็ทีนี้ก็อีกอีกอีกสองวันก็ยศหนึ่งครั้งแล้ว ให้อยู่ในตู้ประมาณห้าวันพอลูกปลาแข็งแรงก็คือยศทุกวันทีนี้พอลูกปลาแข็งแรงเราก็เอาลูกปลาไปปล่อยในบ่อที่เราเตรียมน้ำไว้แกว่าผมเคยบอกไปก่อนคลิปนั้นโน้นเลยนะครับ
แต่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ตัวตัวเมียใช่ไหมตัวเมียมันจะอ๋อนี่
ครับอ่า เนี่ยตัวเมียตัวตัวตัวนี้ตัวเมียครับอ่าอันตัวผู้อ่ามันกำลังอ่าอ่าหลายกวดกันอยู่คือมันจะชวนตัวเมียไปรัดตายตายโวด
อ๋อกับมันตัว อ๋อ
อ่าตัวตัวเมียยังอ่าไข่ไม่หมดทีครับตั้งแต่พอมันไข่มดมันจะหยิกลายตัวเมียเลยในนี้มันจะลายตัวเมียมาอยู่ข้างข้างตู้เลย
กับนี้ตอนนี้กำลังหวังเขาอยู่แต่มันมันมองยากนะเฮ้ยมันแบบว่ามัน
อ่าพอมันอยู่ใต้โวดครับ
กับมันอยู่แต่โวด
ตั้งแต่ผมก็เลยทุ่งปฏิกตั้งบนไว้เนี่ยเผื่อมันได้เลยเห็นมั้งถ้าว่าอยู่ใต้ใบไม้มันจะเลยไม่เลยอ่าถึงมาดูบ่อนี้กันแล้วบ่อนี้ บ่อนี้กำลังกำลังกำลังรัดอยู่เหมือนกันครับนะเนี่ยเนี่ยมันดูกำลังปอนอยู่พอดีเลยนั่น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  นวลนวล นะ กำลังรัดไอ้นี่เป็นกาแล็กซี่หมุกทองครับนี่จุดนี้ กาแล็กซี่หมุกทอง
มันมันเลยอยากไปดักนิดนะครับเพราะว่ามัน
ครับ
มันมันอยู่ใน
อ่าเพราะมันจะเลยยักไปทักนิดครับ
กับมันอยู่อยู่อยู่ใต้วอดนะครับตอนนี้มัน
เราว่า อ่านวดมันกำลังอ่าไอ้กำลังจูจีกำลังเคียงกำลังคึกกันอยู่นะครับนะตอนนี้กำลังอ่ากำลังจะชวนรัดเข้าฟองเลยครับ นี่คือเข้าฟองแล้วกำลังจะรัดแล้วครับตอนนี้ เพราะมันจะก่อวดเยอะมากครับปกติปลาจะไม่ก่อวดเยอะขนาดนี้ไหมแต่ว่ามันไม่หวังไข่เย็น อ่านั่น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 ไม่อ่านั่นตัวเมียตัวเมียนั่นตัวเมียออกแล้วนะ อ่า ตัวเมียออกมาแล้วนะ อ่าตัวผู้อ่าตัวผู้นั่นหัวล้ออยู่แล้วตัวผู้อ่าสีแดงตัวผู้นี่กาแล็กซี่หมุกทองครับจุดนี้ อันนี้เป็นไส้ลุ้นเหมือนกันครับเพราะว่าลุ้นว่าลูกออกมันจะล็อกกี่เปอร์เซ็นต์ครับการอนุบาลลูกการคุณลูกก็เหมือนที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะ อ่าถ้าใครจะไอ้ดูความเข้าใจก็ให้ย้อนไปดูในอ่าเพจใน YouTube สวน สมมุ่ง Channel ได้นะครับนะไปดูได้ทุกๆอ่า YouTube ของสวน สมมุ่ง Channel ครับเพราะว่าผมจะอธิบายไปก่อนหน้านี้ไล่คลิปไปแล้วนะครับนะ อ่าเนี่ยมาดูนี่คลิปนี้แล้วนี่บ่อนี้แล้วบ่อนี้แล้วบ่อนี้ก็กำลังรัดอยู่เหมือนกันครับ คือซ้ำบ่อผมปล่อยพร้อมแต่คืนครับรัดไว้ครับบอกคนตกตกอากาศเย็นก็เหมือนกับคนนั่นแหละครับนะ อันนี้เพราะว่าคนตกตกอากาศเย็นผมปล่อยไปเมื่อคืนก็รัดเลยครับวันนี้ กำลังเข้าอยู่ในวัดต่างนั้นเลยปกติถ้าว่าผมปล่อยเมื่อคืนนั้นถ้าอากาศไม่เย็นนั้นมันจะไม่รัดหรอกวันนี้ มันไปรัดอีกวันหนึ่ง แต่ว่าคืนนั้นอากาศมันเย็น
ครับเนี่ยคือวอดโยกอยู่อยู่ใต้พักนะครับนี่ตอนนี้เนี่ย
ถึงบวกกลางวันอากาศเย็น ครับไอ้นี้ไอ้นี่อ่า copper หมุกทองครับไอ้นี่โบนี่ copper ไอ้พอแม่พันธุ์กูนี่คือ copper หมุกทองครับ เป็นแม่พันธุ์พอพันธุ์ที่ว่าชุดนี้เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งสามชุดเลยเป็นแม่พันธุ์พอพันธุ์ที่ว่าผมไม่ได้ อ่าผสมขึ้นมาเองครับที่ผมซื้อนำข้าวมาครับนี่ชุดนี้ครับเป็นที่ผมนำข้าวมาก็ราคาแพงทั้งนิดเลยครับนะนำข้าวเพื่อเอาใจลูกค้าที่ได้ลูกพันธุ์ที่ดีๆ อ่าถึงการนี้ต่อไปผมจะเอาของผมเองเลยครับผสม ที่ว่าผมจะขัดตัวสวยๆเหมือนอย่างแบบนี้ที่เห็นเนี่ยอ่ะ ผมจะขัดตัวแบบนี้ เอาไว้ผสมเอง ถ้าลูกค้ามาซื้อก็ขายผมจุดแบบนี้ตัวพอพันธุ์ไม่พันก็ขายเรากดปั้นตัวอื่นมาทำพอพันธุ์ไม่พันแล้วปลามันมีอยู่หมาครับมันจะมีแค่ตัวสองตัวครับเนี่ยผม อ่าการนี้มันตัวนี้เดี๋ยวผมตักอะไรนะครับตักกับมือเลย ครับเนี่ยนี่ตัวนี้คือเป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ผมถ้าว่าลูกค้าไม่ซื้อครับผมทำพอพันธุ์แม่พันธุ์เลยตัวนี้ครับเห็นนะดาวกระจายเลยครับตัวนี้อ่าสีเด่นดาวกระจายครับตัวนี้อ่าเนี่ยเพชรพอพันธุ์แม่พันธุ์ นี่คือปลาอย่างไส้เล็กอยู่เลยครับถ้าไส้ใหญ่คือสวยมากๆอ่าครับนี่คือเพชรพอพันธุ์แม่พันธุ์ที่กันนี้กันครับนี่กันตัวนี้กันครับนี่ก็คือเป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับตัวนี้ อันนี้คือหมุกทองคาเล็กซี่หมุกทอง อ่าครับนะจมูกขึ้น ตัวดำ อ่าดาวขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอ่าอันนี้คือครีมทองครับอ่าเอา
ครับนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ยากนะครับดูการพิธีส้มปลากัดนะครับมันจะไม่ยากกับนี่ใช่ในในตั้งนี่ธรรมดาเนี่ยครับเป็นตั้งเล็กก็ได้กับในนี่ก็อย่างผสมได้เลยนะครับ
หายครับไม่อยากแต่ไงเข้าใจ
นี่หายกับใช่ใช่นะ
เนี่ยตู้ตู้ครับผมเตรียมไว้เตรียมไว้ชุ่มสำหรับกรอกต่อไปแล้วเนี่ยตู้นี้แล้วครับ
ครับ กับเนี่ยก็คือส้มในปันนี้นะครับหาย
แต่ต้องตั้งที่รุ่งชุ่งที่ครับบางทีเดี๋ยวไอ้ได้ทำอ่าม้ามังกวนมังแมวมังไก่มังเราก็ไว้ที่สูงสูงไม่มีได้กวนมัน
อันนี้ ครับนี่อันนี้ตอนนี้เราก็เคียงไว้นะครับนี่
อ่าเคียงครับเนี่ยเนี่ยเคียงนี่คือไอ้กาแล็กซี่หมุกทองครับนี่ผมเคียงไว้ครับ
เนี่ยเนี่ย ครับนี่ก็คือทำแบบ
อ่าซึ่งเดี๋ยวผมจกจกแมวขอพันให้ให้ดูครับ ให้ดูแบบจะจะให้เห็นไปเลยอ่านี่คือ ต่อเช้าครับผมเอาส้มแล้วครับกูนี่
กับเนื้อใจเห็นว่าเอาเอาใช้ในขวดนะครับเอาใช้ในขวดกับอยู่ในอยู่ปันนี้เลย
มันได้ออกพร้อมครับซึ่งก็ได้ให้ลูกได้พร้อมกันทีเดียวครับอ่า นี่คือ กาแล็กซี่หมุกทองครับนะจะเป็นมุกทองขึ้นเป็นที่ทองเกี่ยวตามตัวนะครับแล้วก็เรียกว่ามุกทองอ่าขึ้นเป็นจุดเป็นจุดที่ทองเลยไหมมุกอ่า
อืมครับครับ
ซึ่งการต่อเช้าจะเอาผสมคืนนี้อ่าพอต่อเช้ามันจะรัดแต่การลูกมันจะออกกันหลายเลี้ยครับผมได้ห้าลูกเลยให้กินแบบอ่าหลายเลี้ยกันโดยไม่ต้องเสียเวลาไปห้ากันอยู่
ครับเนี่ยคือคือใจเห็นว่าเลี้ยงง่ายๆนะครับเพราะว่าผมว่าวิธีชาวบ้าน ของเขานี่กับเลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ยก็เขา
อ่า เนี่ยการเคียงเคียงปนี้คือว่า
ครับเนี่ยเนี่ยครับ
เราไม่เทียบกันแบบปนี้ถ้าเทียบแบบปนี้มันจะ
ครับ
มันจะชาปลามันจะไม่ข่อยคึกคือเราถ้าเทียบเราใส่ในโลกแบบนี้มันจะไวครับปลาจะคึกไว อ่าคือปลาจะคึกอ่าเลยตัวเมียตัวนี้ตัวนี้ซี่เดนมาร์กตัวเมียตัวนี้อ่าเห็นไหมซี่เดนมาร์กเลย อ่านี่คืออ่ากาแล็กซี่หมุกทองกับตัวนี้ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดผิดโทษโทษครับ yellow หมุกทองครับ <laughs> กูนี่ yellow หมุกทอง ซี่สวยมากครับเห็นไหมตัวเมียกำลังไข่เต็งไข่แน่นไข่ปลอมรัดเต็มที่แล้ว อ่าคืนนี้ก็ผมเอาลงรัดในบ่อแล้วเหมือนกันครับจุดนี้ครับ ถ้าว่าเราปล่อยไว้นานไม่ได้ครับเดี๋ยวให้มันหลุดออกไปคือก็ต้องทิ้งเราไม่ได้ผ่านการส้ม ไม่ได้ผ่านการส้มดันการมีน้ำเยอะ
ครับนี่จะ จะเห็นว่าส้มส้มในปันนี้เลยนะครับหานี่ครับคือเรามีปัจจุบันอะไรที่มาใช้ได้
อ่าซึ่งนี่ให้กินลูกน้ำพอกินลูกน้ำกันเนี่ยลูกน้ำห้าต่ำ แรงกะแรงไอ้วัตถุดิบคือลูกเหลาวงได้ต่ำในบ่อได้คือกำจัดยุงไปในตัวด้วยครับโม่ไอ้ ที่ว่าเลี้ยงปลากัดแล้วเขาว่าไอ้สร้าง ผลิตยุงมันไม่จริงครับโม่เรานี่แหละตัวทำลายยุงง่ายคือเอาลูกน้ำให้ปลาได้กินครับเนี่ย ตัวทำลายยุงโม่เราไม่ใช่ว่าตัว
ครับ
ไม่ใช่ตัวสร้างยุง
นี่จะเห็นแบบว่าเขาเลี้ยงแบบหายนะครับไม่ยากนี่ครับเรามีได้เราก็ผสมในนั้นได้นะครับแต่ข้อสำคัญอย่างที่คุณจ้าได้ในไว้ในคลิปนะครับ ที่ผ่านมาครับนี่คือคลิปการผสมปลากัดนะครับ เนี่ยนี่ก็เคียงไว้ตอนนี้
อ่าเนี่ยเนี่ยเทมเทมเทมมาเทมมานะอ่านี่คือให้กินลูกน้ำครับเนี่ยผมก็ยังไม่ให้กินผีตอนเช้านี้แต่เนี่ยลูกน้ำกับผมตักเนี่ยลูกน้ำก็ไปห้าตามในคูในน้องแต่ว่ามีลูกมีลูกยุงเยอะๆคือเรากำจัดไปในตัวกันนั่นกำจัดยุงกันเนี่ยเอาไหมลูกน้ำไอ้ปลากัดกินอ่ะเนี่ยใส่แบบเนี้ยถูกบ่อเลยอ่าทั้ง ผมถามที่ว่าปกเลี้ยงปลากัดนั้นไม่ได้สร้างยุงหรอกครับมีแต่ทำลายยุงครับ เข้าใจผิดบางคนถ้าว่าปกเลี้ยงปลากัดนั้นสร้างยุงสร้างลูกน้ำแต่จริงไม่ใช่ครับทำลายครับผมไม่ได้ไม่ได้พอเองครับลูกน้ำผมไปห้าตามน้องตามบึ้งทางนั้นเลยครับ เพื่อเอามาให้ปลากัดกินครับ บางคนว่าเออพอปลากัดพอลูกน้ำพอยุง ทำให้เกิดยุงลายขึ้นมาไม่จริงครับ อ่า
กับนี่ว่าจะเห็นว่าปลาส้มได้ทั้งเพนะครับเนี่ยเราถือ อ่าทีนี้ผมการันตีได้เลยนะครับถ้าว่าบุคคลได้สนใจเจ้าปลาช่วยปลากัดช่วยไปเลี้ยงก็มาได้เลยนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับทำแบบบานๆนะครับไม่
มีมีลักรอยลักรอยถึงลักพันครับนะทีนี้ครับลักรอยถึงลักพันครับ
กลับมาแล้วคือไม่แพงนะครับ เพื่อนไม่ต้องกลัวกับหรือว่าติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ อ่าติดต่อมาทางผมก็ศูนย์แปดสี่เก้าหนึ่งแปดแปดหกเก้าห้านะครับ
มีลักรอยถึงลักพันครับอ่าครับ
อ่าหรือศูนย์เก้าสามเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดนะครับ สวน สมมุ่ง Channel นะครับ
ครับครับแล้วก็ตอนก่อนหน้านี้ก็คือได้ควักอ่าเควสซารถเซบาวครับอ่าหรือว่าเควสลงไอซารถเซบาวหรือว่าในเควสอ่าทาร่าปลากัดสวยงามครับทาร่าเบต้าความครับนี่ก็ผมคือชื่อทาร่าเบต้าความอ่าตอนนี้คือผมตั้งชื่อแล้วครับทาร่าเบต้าความโทรศูนย์แปดห้าเจ็ดเก้าแปดสองพันครับ อ่าให้โทรมาก่อนหรือมาห้าที่บ้านก็ได้ครับอ่าแล้วก็ควักติดตาม YouTube สวนสมมุ่ง Channel ครับแล้วก็ควักกดติดตามกดคลิปตะไคร้ให้สวนสมมุ่ง Channel ด้วยนะครับนะ
ครับนี่คือวิธีการผสมปลากัดนะครับนี่ตอนนี้การส้มนี้ครับอยู่ในนี้เลยนะครับหมายหายนะครับ นี่ตอนนี้มันก็ดูตัวปลาอย่างนะครับเพราะมันอยู่ในคลองกับในวอดนะครับ ครับตอนนี้กำลังอยู่ในวอด
อ่าซึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวมาชมอ่าปลากัดออกลูกการอนุบาลลูกปลาผมเพิ่งเกิดเนี่ยอีกประมาณสัก อาทิตย์นึงครับอาทิตย์นึงก็ได้ชมอ่าคลิปลูกปลา ออกการอนุบาลลูกปลาอะไรเกิดอะไรเกิดก่อนสิบวันก่อนหนึ่งเดือนครับอ่าเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครับคลิปหน้าครับให้ติดตามกันมาเรื่อยๆแล้วก็ชวนจากชวนเพื่อนติดตามกันมาคนที่ว่าอีสนใจหรือไม่สนใจก็แล้วแต่มาดูไม่ได้ที่ให้ได้ครับ
ครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ นี่คือคลิปผสมพันธุ์ปลากัดในขณะนี้นะครับตอนนี้กำลังก่อวอดอยู่นะครับนี่ตอนนี้ไข่ก็เป็นไข่เลยนะครับ กับผมขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ